นี่เนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แก๊งสามสี่วันนี้นะคะ
มาอีกแล้วค่ะ
จะไปกินอาจจะไปปิคนิคนะคะ นาตาลีไม่อยู่นาตาลีไปทำภารกิจ Miss Universe สองพันยี่สิบ นะคะ
ติดภารกิจนางงามนิดนิด
เอ่อ มีภารกิจนางงามนิดนึง อันนี้เป็นเสบียงของพวกเรานะคะเสบียงต่างๆนานา ไปแล้วค่ะ ถัดไปก็จะเป็นแม่น้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ
ลำน้ำเสีย
ใช่ คิดถึงนาตาลีนะคะ นาตาลีไม่อยู่ไปทำภารกิจ Miss Universe สองพันยี่สิบ นะคะ เออยังก่อนคะ โอ้ยไปแม่สูเราก็เบียร์พนะ
โอ้บนแบบอย่างจบขึ้นเหรอเด้อเมื่อย
อ๋ออีนี่ขี้โวยวายมาก ตายแล้ว
ตกลงน้ำด้วยค่ะ
อย่านะ อย่านะอย่าเป็นนางร้ายนะไม่ได้นะ ตอนนี้กำลังหาปลากันอยู่นะคะ ตำรวจจะขึ้นมาลงตำรวจ เข้าแต่กับลงได้อยู่ได้ล่ะ ไงปลาอยู่ในนี้ เจอปลาแล้วค่ะ เออนี่บอยมาโดดลงน้ำไหม ตูมลงเลยบอย
สิยันอยู่หนังอีห่านถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ลายมากนางร้ายแต่วันนี้รับบทนางร้ายนะคะลายมากจะมาผลักฉันลงน้ำไม่ผ่าน
โดยละ
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่สิไปโง่หรอกกันอย่าง
เออ
อย่าลายนะจ๊ะฉันผลักลงเลยนะคะ
จะมารับบทเป็นนางร้ายนะไม่ผ่าน
หรือจะลงนี้คะ ให้เลือกค่ะมีสองช้อยให้เลือก
เอาตรงไหน จะลงตรงไหนคะมาเรียอยากลงตรงไหนคะมาเรีย
อะไรนะคะ
อยากลงตรงไหนคะลงนี้หรือลงฝั่งนี้คะ
จะลงตรงไหนคะ สองช้อยให้เลือก
มีสองช้อยให้เลือก
ขอฝั่งนี้ได้ไหม
เปลี่ยนกางเกงแล้วโดดลงไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เออ
ไหวแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผู้อ่านไล่กลุ่มกับว่าอ่านอ่านไล่กลุ่มผิดได้จ้าพวกเราคนอ่านไล่กลุ่มผิดได้จ้า
สีแดงแห้งด้วยหยวก
ตอนนี้ทำการดึงไม้บอก
ดึงทำไมกระเทย
มาเรียแต่เธอบอลลงกับที่โดนอยู่ในมาเรียนี่
อีบกโดนอยู่มาเรียลงแหม
เออ มาเรียต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงแล้วนะมาเรียนะ มาเรียผ้าขนหนูไหมถ้ามีผ้าขนหนูมาด้วย
เหมือน
ค่ะเก่งมากแม่ดึงไปเลยแม่ดึงขึ้นไปเลยแม่ อย่าเข้าไปในป่านะแม่ มาเรีย ตอนนี้มาเรียกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
รอบชุดว่ายน้ำนี่แหมรอบ
มาเรียจะลงไปเออรอบชุดว่ายน้ำมาเรียจะลงไปว่ายน้ำโชว์กรรมการ
มิสยูนิเวิร์สรอบชุดว่ายน้ำด้วยนี่
และมาเรียก็จะไปดึงเฟียมาเรียก็จะไปดึงเฟียออกช่วยผู้ชาย
นี่เนอะ
<laughs> สวย
ไอ้เธอก็จะอยู่ไกลหลายฉันก็ลงไปบ่ได้ นี่เนี่ย
อืม
ฉันหมุดก่อนเด้อ
พอตะลงไปไหม
โอ๊ยฉันหมุด
พอตะลงไปไหมคือปลาหลายแต่อีห่า
ถึง
ก็อยู่กันสี่หาคนมันมีผู้ใดมาไม่มีปลาอีลงไปปลาบักหลายพะนะอี
เออ
เดี๋ยวฉันหมุดก่อนเลือกซ้ายหรือขวาดี
ห่า อ
โอื้
ม
อุ้ยนั่นน่ะ
ยืนหนึ่งมาก ตอนนี้จะลงไปหามาเรียแล้วนะคะ
เราไล่ดินมาเชีย
น้ำวะนี่
อันนี้เนาะ ขึ้นไปบนเลย
เธอจับอะไรเธอพูดมาดีๆที่มาเรีย
จับปลาเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง
กะหรี่มากแม่ มาเรีย
เรื่อยๆอยู่ ผมนี่แล้วคุณแล้วน้ำเบียร์แล้ว
เธอต้องเข้ามาข้างในเธอจังสิรู้ว่าปลามีอุ้ยอุ้ยน้ำ
น้ำถังบักง่ายหนึ่งต่อ
เฮ้ยสารคามน้ำมาต่อ
น้ำน้ำตีน
ตามสบายเลยค่ะที่จะทำคอนเทนต์โอ้ยคือเย็นดีเถอะบ้างมาเรียเย็นยางขักเลย
ลุ่มเดียว
น้ำเย็นมากแม่
ไล่แตกเลย เอาห่วงเนี่ยไอ้เสีย
สวยมากเจอเงือกค่ะเงือกน้อย เงือกน้อยจ้าสวยมาก
โอ้ฝาของนี่ดิ
ข้างหลังก็จะเป็นป่านะคะน้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากจ้า
จะว่า
ไม่อยากจะขึ้นไปเลยอ่ะ น้ำเย็นเย็น ตอนนี้มาโอ๊ยมาเรียโอ๊ยมาเรียได้ปลาจ้าไหนดูซิโอ๊ยเก่งมาก มาเรียได้กี่ตัวคะมาเรีย
หนึ่งตัวจ้าจริงๆเราจะได้เต็มกำมือแต่ว่ามันดิ้นค่ะ
มาเรียทำไมเก่งอย่างนี้
มันดิ้นแรงมากตัวใหญ่
หล่อนทำเป็นหรือเปล่าดึงดึงยังไงอ่ะมาเรีย
รู้อยู่เราก็ต้องล่ากมากับพื้นสิคะไม่งั้นปลามันก็จะลอดพื้นออกไปหมด
อืมเก่งมากรู้ทุกอย่าง
เราติดตามผู้ชายเราก็ต้องรู้เรื่อง
นี่นี่จับยังผู้ชายบอกเหรอ
ฉันสิเต้าคือบ่ดีมันเลยไปแอบ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักเพิ่น
ทำเป็น
บ่รู้จักเพิ่นมุดมาแต่ใส่จะสิเอาอันนี้เข้ามาแหมบ่ได้ตั้งใจเด้ sorry
ทำเป็น แหมทำเป็นประมาณว่าโดนนู่นนี่นั่น
อ่ะ
มัน เดี๋ยวซ้ายวะ
เดี๋ยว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 ขอดึงโชว์กันหัวก่อน อ่ะอ่ะ
ของราชการนี่
บ่แม่นมันสิมุดขึ้นมาจังสิมันก็เลยไปถือคน
เธอพูดจริงหรือเปล่ามาเรีย
ไม่รู้อ่ะ
ต้องจับโกหกเธอแล้วแหละ
ได้ไหมนะ
เธอบ่ได้
มาเรียอะ
เด็กนี่แม่งยับมานั่ง
มาเดี๋ยวเครื่องดื่มไหมมาเรีย
Thank you ค่ะ
เดี๋ยวฉันลงไปเสิร์ฟถึงข้างล่างอุ้ยเลิศมากเลยบาร์เทนเดอร์ เป็นบาร์เทนเดอร์ที่เลิศที่สุด เอาเครื่องดื่มไปให้มาเรียก่อนนะโอ๊ย
มันบ่มีหนาม
เอา
มาพี่แม่
หนามมอมี่เขาออกหมดแล้ว
Thank you very much
ฉันหอนแล้วโอ้เธอโกหกไม่เนียนเธอโกหกไม่เนียนนะมาเรีย
สายตาเธอมันฟ้องใช่ไหม
เออ มาเรียโกหกไม่เนียนนะจ๊ะ
ทำแล้วอยู่หลังกำแพง เจ๋แล้วปลาแบบเอาขึ้นอย่างนี้ก่อน ใจโยกขึ้นอีกขึ้นแม่
คุณว่าคุณ
เฮ้ยหลับป่า ป้อมป้อมนั่นก่อน เอาไปมาไหม
เอาอุ้มอุ้มเอาซ่อนเอา พูดอะพูดอะดิดับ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 อยู่
อุ้ย อุ้ย นี่ไงปลา
โอ้ยหนักเลย
อุ้ย
มา
นี่ไงปลาเยอะแยะเลยมาเรีย
พูดอะปลาเข้า
นี่แหละปลาตัวสี
นั่นเป็นแก้วอะไร
เออ อะไรนะคะ
แล้วเราเราจะมาเรียกชื่อประเภทของปลาอันนี้ปลาหาบของค่ะ หาบของ
ใครเป็นคนตั้งคะ
มาเรีย
มาเรียตั้งเองใช่ไหม
ตั้งเองเออเอง
ตอนนี้ปลากำลังมาแล้วนะคะกำลังจะเอาปลาขึ้นแล้วจ้า ร้อนมากเลยแม่
กินเขาเอาไปหนึ่งรถ
แหวน อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะนามาเรีย
อันนี้คือเรียกปลา
ปลาขาวปะ
ปลาขาวปลาปลา
อายครับอายครับพนะเอาไหมอายครับ เอาไหมอายอายมาเรีย
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ตัวเบลเลอร์เลยใช่ ปลาที่เราหาได้เป็นปลาออร์แกนิกนะคะ
สอทอขาวหรือเบียร์
ปลาธรรมชาตินะคะ organic fish นะคะ
เพื่อเจ๊กล้วน
เออ ไอ้เกียเบียร์อะไร เบียร์มาลูก ขาวขาว
อันนี้เป็นสาวบาร์เทนเนอร์นะคะ บาร์เทนเนอร์
มันบ่ขาวมันยังขอน
พอเอาปลาเสร็จก็จะเอาคือเอาไม้ลงไปไปที่เดิมนะคะ
สอทอเพิ่นบ่เอาดอกเพิ่นเห็นพี่น้องมาอยาก
ให้มันมา ให้ปลามันมาอยู่เหมือนเดิมแล้วสำหรับคราวหน้าเราก็จะมาเอาอีก ทำเหมือนเดิมนะคะ
จะบ่เคยพอน้ำเนาะ
อีมาเรียถามกูน้ำในอีหานี่ โอ๊ยมาเรีย มานี่เร็วๆมันลึก
นี่นั่งเจอหินแล้ว
ฉันไปไม่ได้มันลึกมากเลยมาเรียเธอต้องกลับขึ้นมา กำลังไปหามาเรียค่ะ มาเรียอยู่นี่นะคะใจหินนิสัย
นี่มา ตามมาค่ะ
อุ้ยน้ำลึกนะแม่
เฮ้ยเจอเฟยเถาวัน
ตอนนี้อยู่กับมาเรียนะคะอยู่กับเถาวัน มาเรียระวังงูนะคะมา มาเรีย ระวังมาเรียเจองูนะคะ อุ้ย
นี่จะถ่ายแบบประมาณนี้
สวยมากค่ะ เงือกน้อยสวยมากจ้า อุ้ย ปังแล้วปังมาก ปังมากแม่ ลอยกลับขึ้นไปนะคะนี่เป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากเห็นไหมคะ เก๋ๆสวยๆเย็นมาก
เย็นสบาย
แต่ว่ายข้ามมาคือเหนื่อยมากจ้ะ เหนื่อยมากมาย ว่ายไม่ไหวค่ะ ไม่มีแรงแขน โอ้ ไปค่ะ ไปเก็บฟืนไหมคะ อันนี้มาดามเยอรมันนะคะ
อืม
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน
ค่ะ
อันนั้น
มาดามลอนดอน
อันนั้นมาดาม อันนี้มาดามเกาะสมุยค่ะ ตอนนี้จะไปไหนคะมาเรีย
เราจะไปเก็บฟืนมาก่อไฟให้ผู้ชายแกงปลาต้มปลาจ้า
นี่ก็เดือดแก้วมาน้ำนะ
ฉันลืมแก้วฉัน แม่ลืม หยิบมาเลยค่ะลากมาเลยค่ะ
นี่เธอนันโดนหนึ่ง
สวยๆลากมาเลยเพื่อนสาว มาไม่ได้หยิบ ลากมาเลยมาเรียใช้พลังช้างสารของมาเรียลากมาเลย
นี่เลิกเออน้ำใสใส
นี่เลยจ้าโดน
ค่ะ ตอนนี้มาเรียมาเก็บฟืนอยู่ข้างแม่น้ำนะคะ
ว่านี่ฟืนเต็มเธอ
บรรยากาศริมแม่น้ำค่ะ หมอบอกง่ายหนึ่ง
จะใส่เข้าไปไม่งั้นไม่เดือด
เราใส่ทั้งหนึ่งในมาเรียใส่อีกฝั่งหนึ่งในหญิง
ใส่ละ
ไปเปลี่ยนอ่ะ
เรื่องหนึ่งหาอะไรมา
แมน
เปลี่ยนมากก็ไป
จะไปฝานมะละกอค่ะ
ได้
นั่งกินทุเรียนอยู่
เดี๋ยว
นั่งกินทุเรียนอยู่จ้า ริมแม่น้ำค่ะสวยๆปลาย่างเอาย่างจะขึ้นไปย่างปลาย่าง
เดี๋ยวท่านไม่เกลือ
ย่างก็ได้
มันมาเสียบครับ
ลาปลา
ปล่อยปลา
ไปก่อน ย่างเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก
แนวขีบมีอยู่สิเอามือขีบสิเอาแนวเอาสิเอามือ
มาเร็วมาดาม
ไม่กลัว YouTube นะคะ อันไหนไม่อร่อยก็เข้าไปคอมเมนต์ด่าเลยค่ะ
เอาอันนี้วิดีโอสปอ
อันนี้เป็นปลาออร์แกนิกนะคะ หามาได้จากแม่น้ำแม่น้ำเทมฝั่งโน้นค่ะฝั่งโน้นเลยค่ะเออฝั่งฝั่งนั่นแหละเออ
แม่น้ำเทม ไม่ใช่แม่น้ำนายบอก
เออแม่น้ำเทมแต่บ้านจะมีแม่น้ำเทมก็เรียกแม่น้ำเทมไปค่ะ
ไม่ใช่แม่น้ำนายค่ะ
อันนี้ก็ย่างกินเก๋ๆนะคะ ไม่มีเกลือก็ช่างมันฉันกินได้ฉันโอเค
ช่องหนึ่งอันสามสีอย่างก่อน
ช่องสามสี่กะหรี่พร้อม
ช่องสามสี่กะหรี่พอ
เออย่างปลาโดยคุณตำรวจนะคะคุณตำรวจย่างปลา
แซ่บเนาะ
ใส่ชูรสไปหรือยังคะ
ใส่แล้วค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
ชูรสเบาๆใช่ไหมคะ ไม่ได้ใส่เยอะจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ
กินแล้วแต่เงี้ยแหละ
ส้มตำอร่อยมากแม่ อันนี้เป็นปลาเผานะคะ อันนี้ใส่เกลือแล้วอร่อย ส้มตำคือเผ็ดแบบเผ็ดได้ใจมากเผ็ดเลิศมาก มาเรียนรีวิวส้มตำหน่อยค่ะค่ะ
แม่พอคั่วแม่คือบ่ให้พอคั่วกินนะ
อร่อยมาก อร่อยไหมคะ ตอนนี้กำลังเตรียมกลับบ้านกันแล้วนะคะ มาเรียกำลังเก็บของใส่ในรถสัมภาระของเรานะคะมันคือเปอร์เซ็นต์ได้หนีหญิง เปิดฝาครับเออ อย่างนี้ก็ได้นะเธอมาเรีย
ไม่ใช่ก็คิดว่ามีน้ำแข็งนะเนี่ย
อะไรนะคะ ฮะ มี มาใหม่มี ไปแล้วนะคะกลับบ้านแล้วค่ะ
เสร็จภารกิจต่อ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ต่อคลิปต่อไป
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
see you.